สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะเอาล่ะเรามายืนอยู่ในพื้นที่ที่ใช่ค่ะ
ลาน ตรงนี้
ลานทำพิธี
ตรงนี้จะเป็นพิธีอาบน้ำมนต์จันเพ็ญนะ
อาบน้ำมนต์จันเพ็ญ เรา
ก็
หมุนไปรอบๆก่อน
หมุนได้เลย
โชว์โชว์
โอเค
เอ๊ะต้องหมุนไปทางไหนเนี่ย
เล็กๆไม่เอาหมุนมาทางนี้ก็ได้อันนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้จะเป็นโต๊ะน้ำมนต์นะแต่ว่าลูกพี่เราเรียงไม่ตรงกันเลยอะ
ไหน ไม่เป็นเส้นตรงเหรอคะ
ให้ดูดิ นะ ไม่
ไหนอ่ะป๋าบอกดิ
อันนี้ตรงนี้เป็นโต๊ะพิธีพระสงฆ์
ค่ะ
เนี่ยเต็นท์พระสงฆ์ก็สวดนะ แล้วตรงนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นลานที่เราเอาถังนั่นนะถัง 3,000 ลิตรนะ
อ๋อนู่นถังแดงอยู่นู่นนะคะ
มาตั้ง
คือเราจะตั้งถังบนนี
เป็นบ่อน้ำมนต์ใช่บน้นี้
อ๋อ
เป็นเหมือนบ่อน้ำมนต์เลย
ค่ะ
มีพระมีอะไรเรียบร้อย
แล้ว
แล้วก็ถึงเวลาอาบเนี่ยเดี๋ยวบนนี้แข็งแรงมาก
ค่ะท่านก็ให้ท่านมายืน
ท่านยืนสี่มุมเลย
โอ้โห
นะ
ดูความกว้างของถังกับดูนี้ท่านจะ
ได้มันจะมีพื้นที่ป่าคำนวณแล้วมันจะเหลือประมาณข้างละเป็นเมตรเลย
ค่ะ ไม่เราไม่ได้กลัวเราไม่ได้กลัวท่านจะไม่มีที่ยืนเรากลัวท่านจะเมื่อย เพราะว่าแบบว่ากว่าจะตักกว่าจะเทคือคนก็จะเดินรอบโต๊ะเพราะว่าความสูงจะประมาณนี้ท่านก็จะยืนอยู่สูงกว่าเรา
ใช่ไม่แต่ว่า
ท่านก็จะราด
ไม่ได้หมายถึงไม่ได้หมายถึงว่าเราเดินวนนะ
ง่ายหน่อยใช่ไหม ค่ะ
คือเราจะมีคนนั่งเหมือนตัวยู
มีอ๋อเหมือนตัวยูอ๋อค่ะ
แล้วก็ทีนี้แถวนี้ก็จะเดินมาทางนี้
แล้วก็
ก็ให้ฉันอาบแล้วก็ออกไปแถวนี้มาทางนี้ก็ให้ฉันอาบรูปนี้อาบแล้วออกไปข้างหลังนู่นมาทางนี้เดินมาอาบ
แล้วฝั่งนี้ ค่ะ อ๋อ พูดง่ายๆว่า
แล้วออกไป
เพื่อความรวดเร็วและเป็นระเบียบ
ใช่ใช่เราก็จะเข้าได้สี่ทิศทาง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ใช้เวลาไว นะ
เอาล่ะหมุนอีกนิดนึงซิ ตรงนี้นะคะนี่คือประรามพิธีที่ท่านจะนั่งสวด
นี่ ทำสวดใช่สวดก็คือปกติเวลาสวดมนต์ก็จะมีเจริญพระพุทธมนต์นั่นแหละ
นะคะ
ก็14ตำนาน15ตำนานมีนพเคราะห์มีสวดอะไรพวกนี้เยอะแยะ นะครับแล้วก็นู่นด้านนู้นตามไปดูด้านนู้นนั่นจะเป็นโต๊ะที่เขาเรียกว่าโต๊ะ
อ่ะ เอาไป
กล่าวโองการ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น โต๊ะที่ เอาไว้ อ่านโองการเวลาจะทำอะไรก็ต้องมีโองการว่าเราทำอะไรเพื่ออะไร
ค่ะ บอกกล่าวเทพเทวาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องบัตรพลีบวงสรวงบัตรพลีทั้งหลาย
ค่ะ
ก็จะอยู่บริเวณนี้
เอ้า ได้ยินว่าจะจัดเล็กๆโอ้โห
ก็เล็กๆไง ใหญ่ไม่เป็นไรไง
โอ้โต๊ะใหญ่ไม่เป็นไร
โต๊ะใหญ่ไม่เป็นไรถ้าโต๊ะเล็กก็เดี๋ยวมันก็จะไม่พอดี
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเผื่อเราจะเอาอะไรมาบวงสรวงเอามาปลุกเสกด้วย
อ๋อ ใช่ใช่เพราะเรายังเตรียม
เดี๋ยวเราก็ดูกันก่อนว่าเออ
นี่ตอนแรกนะตอนแรกที่เราคุยกันเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นจันทร์เพ็ญนะ อืม
เราว่าเราจะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยป๋า
อืม
นี่อธิษฐานกับรุ้งสิ
อืมอืม
มีเงารุ้ง นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะคะ
โอ้สวยด้วย
นี่นี่นี่งามด้วย แป๊บเลยมาพอดี
เออ
โอ้ นะคะอ้าวเป็นโชคดีของทุกคนนะ ในวิชาของท่านอาจารย์บอกว่าเมื่อพบเห็นสายรุ้งเมื่อเห็นรุ้งนะคะคุณสามารถที่จะหันหน้าไปทางรุ้งนั้นแล้วก็
อืม
ตั้งจิตอธิษฐาน ให้ขอความปรารถนาใดๆให้ประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นแสงสวรรค์เนอะ
อืมอืม
เป็นแสงสเปกตรัมที่ออกมาโอ้งามมากค่ะ
ก็สวยดี ชัดเจนนะ เนี่ยก็แล้วก็บริเวณเนี้ยที่เราขัดไว้เนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกราชวัตร
ค่ะ ราชวัตรนะคะขัดแตะไว้เรียบร้อยเราใส่ตุงไว้ละใส่ธงไว้ละ
อ่า ล้อม ใส่ธงไว้ละ
เดี๋ยวถ้ายังไง
ไม่อันนี้คือขอบเขต
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเวลาจริงๆอ่ะเขาจะต้องมีตัวราชวัตร เวลาพิธีบวงสรวงอะไรพวกนี้เขาจะมีราชวัตรอีกอันหนึ่งเป็นสีขาว
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีฉัตร 7 ชั้นฉัตร3 ชั้น
ค่ะ
เป็นเครื่องประกอบล้อมหมายว่ามณฑลเนี้ย คือมณฑลศักดิ์สิทธิ์
อ๋อเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ
อีกชั้นหนึ่ง แล้วพอมันเป็นมณฑลศักดิ์สิทธิ์พอท่านทำองค์การท่านกล่าวองค์การท่านเชิญองค์การแล้วก็ท่านทำให้พวกเราสวดรัตนมาลาเนี่ย
อืม
มงคลที่เราสวมศีรษะเนี่ย
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นสายสิญจน์ที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้รับแสง
แสงจันทร์เราก็เลยไม่ได้กางเต็นท์
เราก็เลยไม่มีกางเต็นท์แล้วมันกลางคืนด้วยไง 4 ทุ่มแล้วไง
อากาศดีมากนะ
อากาศดีมากแล้วก็จะเย็น
แหมจริงๆแล้วเนี่ยนะป๋าตั้งใจให้มีความขลังเนี่ยป๋าบอกไฟไม่ต้องนะคะเราจะอาศัยแสงจันทร์เอาแล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วแสงจันทร์เนี่ยสว่างไสวมากเลยนะ
ๆไฟไม่ต้อง ใช่ใช่
แล้วยิ่งในเขตบ้านภูเขาเนี่ยบอกเลยว่าความสว่างของแสงจันทร์เนี่ยเหมือนยามรุ่งเช้าเลยตอนกลางคืนเนี่ยไฟไม่ต้อง
นี่ ใช่ ใช่ใช่
บอกเขายกเลิกไปเลย
<laughs> มีไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาเดินเหินเวลารวมกันเข้ามามันอาจจะไม่นั่นนะ
เตรียมงานเตรียมงานเตรียมงาน ค่ะเพราะว่าเราเตรียมงานกันตอนค่ำนะคะเพราะฉะนั้นก็มีไฟไว้แหละเราแค่แซวกันเล่นๆเฉยๆนะ
เออ อืม
ว่าไฟไม่ต้องก็ได้
อืม
ค่ะ
นะ
อากาศดีมากนะบอกเลยช่วงเวลานี้ก็น่าจะสัก20ปลายๆเนอะเกือบ30อากาศเย็นสบายมากคิดว่า
ดีมากดีมาก อืม นะแล้วก็บ้านภูเขาสดชื่นนะ
ตอนคืนก็น่าจะลมแรงนิดนึงนะคะ
นู่นอันนู้นเครื่องเล่นใหม่เรียบร้อยแล้ว
ว้าวมาไวมา
มาเราไม่ได้อัปเดตมานานมากเฮ้ย
กค่ะ เราไม่
สีม่วง
ได้มาสักครั้งสุดท้ายเรามาเมื่อไหร่เนี่ยป๋า
โอ้นานแล้ว
ฮะ
เรามาแล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เราไลฟ์ส่วนใหญ่เราก็ไปไลฟ์ที่การ์ดเฮาส์อันนี้ของเล่นใหม่มานะ
เดือนนึง ค่ะ
น้ำตก น้ำพุวัสตูเสร็จเรียบร้อย
ว้ามารับพลังได้
มารับพลังมา
น้ำพุวัสตูมีคนถามว่า
เนาะ
เดินผ่านได้ไหมหรือว่าแค่
เขาให้เดินวนเขาให้เดินวนรับพลังใช่ใช่
เดินวนใช่ไหมคะ บางคนนี่คิดจะอาบน้ำกันเลยทีเดียวนะ
เนี่ยนะแล้วก็ส่วนข้างนู้นก็เอาไว้ให้กางเต็นท์ได้นะน่าจะเป็นด้านบริเวณข้างหลัง
ค่ะ หมายถึงที่ชงหนิวซุย
จริงป๋าบอกว่าตรงนี้
นะคะ เหมาะใช่ไหมเหมาะ
เหมาะ ห้องน้ำมีส่วนตัวด้วยนะโอ้วันคราวที่แล้วป๋ามาดริปกาแฟ
ค่ะ ล่ะ ไหนป๋าติดใจ
อยู่ในป่านี่ไง ติดใจ
ป๋าติดใจนะคะน้องๆมาอีกไหมถ้าน้องๆมาอีกอย่าลืมมาชวนป๋านะ
มาชวนป๋านะนั่งดริปกาแฟกัน
ชวนป๋าไปชิมกาแฟด้วยนะคะ
นี่ก็บรรยากาศดีมากนะ
นี่เราจริงๆแล้วนะถ้าเราไม่เอาต้นไฟนะป๋าแล้วเราบอกว่าแขวนโคมนะ
โอ้โหอย่าให้มันลำบากเลย
โอ้โห
อย่าให้มันลำบากกว่านี้เลย
มันจะขลังมาก
เดี๋ยวอยากให้ขังนี้แล้วปิดไฟเอา
ฮะปิด
เดี๋ยวเราปิดไฟเอา
เขา รู้ไหมว่าปิดไฟแล้วผางประทีปแล้ววางผางประทีป เคยเปล่า
เคยเหมือนเชียงใหม่นั่นแหละแต่ว่าเอาแค่นี้แหละ
วางครบ วางครบ
นะอ้าว ก็มาร่วมกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเอาขาตั้งไปวางเราไปคุยเรื่
ไหนคะ นิดนึง
องความรู้กันหน่อย
ไหนความรู้เรื่องอะไร
ก็เรื่องฮวงจุ้ยแหละเอาแบบพื้นฐานน่ะ
ทาดา นี่ไงได้ความรู้ไปเรื่องหนึ่งแล้ว เรื่องสายรุ้ง
สายลุงก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่เดี๋ยวเราไปตั้งให้เห็นอยู่ด้วยดีกว่า
มันเราไม่เห็นแล้วสายลุงมันไม่เห็นตัวเราเพราะว่ากล้องมันกลับหน้าไม่ได้
อ้าวเหรอ อ๋อโอเค
วันนี้เร็ว
เฮ้ยป๋า มันขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งด้วยเหรอ อันนี้นี่ทางนี้ทางนี้ ป๋าเดินมาทางนี้ พื้นที่ลานโล่งๆแบบนี้นะคะเราเรียกว่าสภาวะหยาง
หยางใช่
แบบหนึ่งนะคะเพราะว่าการที่มีพื้นที่โล่งเมื่อไหร่เนี่ยจะเป็น จุดรวมพลัง
อืม
ที่ดีมากแล้วยิ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีลานหน้าบ้านแล้วเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมาขังอยู่แป๊บนึง
อืม
นะคะแล้วก็ค่อยๆไปหรือว่าน้ำไหลมารวมตัวกันแล้วถึงจะไหลจากไปเนี่ยถือว่าหมิงถางนั้นมีความเป็นมงคลมาก
อ่า นี่เขาเรียกจุดรวมน้ำนะครับตรงไหนที่น้ำมันมาแต่ไม่ใช่ตกปุ๊บน้ำไหลออกไปหมดเลยนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ หมายความว่าตกปุ๊บไหลออกไปอย่างนี้
ไหลออกนี้เลย อันนี้ก็ไม่ดีคือมันก็ดูได้ตามสภาวะนั่นแหละแล้วก็เมื่อวานก่อนเราก็คุยกันไปถึงเรื่องลานโล่งอย่างเนี้ย
ค่ะ
วันนี้ก็ให้ความรู้เกี่ยวเรื่องหมิงถางแล้วกันนะ คือในยุคเก้าเนี่ยท่านอาจารย์พูดไว้เลยว่าสิ่งที่จำเป็นนะมันเป็นตัววัดตัวชี้ได้เลยเนี่ยดูจากหน้าบ้านรู้เลยว่าบ้านนี้จะอยู่ได้ ลำบากหรือจะอยู่ได้แบบสบายเนี่ยดูกันที่ลานหมิงถาง
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในยุคเก้านะคะ
อ่า อ่า
บ้านที่มีลานหมิงถางเล็ก
เด็ก
หรือว่าไม่มีลานหมิงถางโดยเฉพาะบ้านที่หันหน้าไปทิศใต้หรือหันหน้าไปทิศเหนือเนี่ย
อืม อืม อืม
จะทำให้มีอุปสรรคแล้วก็จะทำให้ยากจนข้นแค้น
เกิดความยากลำบากในการดำเนินชีวิต
นะการเงิน การเงินหดหายแบบนี้
ในการ ทำธุรกิจใช่
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่า เราจะเข้าใจได้ไงว่าเฮ้ยทำไมมันอาจารย์ถึงระบุเป็นอย่างนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า
ค่ะ
ลานหมิงถางจริงๆแล้วเนี่ย concept หรือว่าหลักการที่การที่ต้องการให้มีลานหมิงถางใหญ่ๆเนี่ยนะ มีอยู่2วัตถุประสงค์
คือ
วัตถุประสงค์แรกคือเหมือนกับเป็นที่เก็บเหมือนแท้งน้ำอ่ะ
ฮะ
ถ้าเราอยากจะมีน้ำใช้แบบพอเพียงหรือใช้แบบไม่จำกัดเลยเนี่ยเราต้องมีบ่อเก็บน้ำหรือว่ามีที่เก็บน้ำเยอะเพราะฉะนั้นถ้าหมิงถางใหญ่เท่าไหร่ก็ตามก็แสดงว่าสามารถจะเก็บหรือว่าบรรจุพลังไว้ได้เยอะ
อืม
เวลาเราจะใช้ต่อเนื่องอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ได้
อืม
เทียบแบบนี้จะได้เห็นภาพชัดสมมติพูดถึงเรื่องการใช้น้ำมันแล้วกัน
ค่ะ
เราต้องการเดินทางไกลๆสมมติเราต้องไปที่ไกลไป
ค่ะ
1,000 กิโล
อืม
ถ้าเรามีน้ำมันน้อย
อืม
เราก็ไปได้แค่อาทิตย์ละ100 โล
อืมแล้วเราก็ต้องเติมน้ำมันอีก
ก็ต้องหยุด
อืม
รอให้น้ำมันมันสะสมเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็ไปได้100
ค่ะ
โล
อืม
อย่างเนี้ยมันก็ช้ากว่าซึ่งถ้าคนอื่นเขามีลานใหญ่กว่าเขาก็ไปแซงหน้าเรา
อ
สมมติเราจะไปืแข่งประมูลงานกัน
ม เขาไม่ต้องหยุดชะงัก
เขาไม่หยุดเขาก็ได้ไปแล้วอันนี้
โอกาสเขาก็มากกว่า
โอกาสเขาก็มากกว่าโอกาสเราก็น้อยลงท
อืมี
นี้อันนี้คือเรื่องระยะทาง ส่วนเรื่องกำลัง
ค่ะ
สมมุติเราต้องแบกของแบบแบก
แปลกใหญ่
เป้าหมายชีวิตเรา1,000 ล้าน
อ่า แต่เรามีลานหมิงฐาน10
แต่ลานเรามี
ล้าน
10 ล้าน
จบ
เราก็ไปไม่ไหวแล้ว
อ่า
ลากไม่ไป
ค่ะ
นึกออกไหม แต่ถ้าคนที่เขามีลานหมิงถางใหญ่ เขาทำงานสบายๆ
อืม
เขาก็สามารถลากไปได้มันก็เหมือนกำลังของเครื่องยนต์นั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าเรามีน้ำมันเยอะเราก็สามารถใช้เครื่องยนต์ได้เยอะได้แรงขึ้นแต่ถ้าเรามีน้ำมันน้อยเครื่องยนต์เราก็น้อย
อืม
เหมือนรถไถอะนะ10 แรงม้าโอ้โหไถดินยังไม่ทะลุเลยเนี่ยยังไม่
โอเค
แต่ถ้าเจอบอก50 70อ่ะพวกนั้นก็ธรรมดาก็กินน้ำมันมากกว่าเพราะฉะนั้นต้องมีทรัพยากรมากกว่าอันนี้คือประเด็นข้อที่1ความจำเป็นสำหรับหมิงถาง
อืม อืม ใช่ นี่เป็นสาเหตุที่เราบอกเลยว่าเวลาถ้ามีกิจการใหญ่โตนะคะหรือว่าพื้นที่จำกัดเนี่ย
อืม อืม
เราก็ไม่แนะนำให้สร้างบ้านที่เกิน
อ่า
2ชั้นหรือ3ชั้นนะคะเพราะว่าทันทีที่
ถูก
บ้านสูงขึ้น
มันก็ต้องกินพลังมากขึ้น
ใหญ่ขึ้น ค่ะมันก็เท่ากับว่าโวลุ่มที่คุณจะใช้พลังงานเนี่ยมากขึ้นนะคะ
ลานก็ต้องใหญ่ขึ้น
ที่จะ เข้ามาหล่อเลี้ยงภายใน
นะ
อาคาร
ทีนี้ความจำเป็นที่สองนะทำไมต้องมีหมิงถาง
ค่ะ
หมิงถางเนี่ยเปรียบเสมือนลาน กองพลัง
ฮะ
สมมติพลังที่มันผ่านมาเนี่ยมันเป็นสกปรกก่อนมาถึงบ้านเรา
อืม
ผ่านร้านข้าวผัดกะเพรามาผ่านร้านไก่ย่างมาผ่านกองขยะมา
อืม ค่ะ อืม
พลังก็เปลี่ยนตัวเองกลายเป็นหยินเป็นอัปมงคล
ค่ะ
พอมาถึงหน้าบ้านเราปุ๊บมันก็จะมาพักอยู่ที่ลานหมิงถาง
อืม
แล้วโลกมันก็หมุนไปพลังงานก็หมุนเคลื่อนที่ไปมันก็จะสลัดเอาความเป็นหยินออกไป
ค่ะ หรือในขณะเดียวกันถูกล้างด้วยพลังแสงอาทิตย์ที่ลงมา
ความสว่างความโล่งมันก็จะเคลียร์ตัวเองให้กลายเป็นหยาง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็สามารถใช้พลังงานที่มีคุณภาพได้
ค่ะ
เราใช้น้ำมันที่สะอาดใช้น้ำที่สะอาดเราก็แข็งแรงแต่ถ้าเราใช้น้ำที่สกปรกเราใช้พลังที่สกปรกเราก็เป็นอัปมงคล
อืม
ปนอยู่ทีนี้ในยุค9เนี่ย
ค่ะ
ความเป็นอัปมงคลมัน 80ความเป็นมงคลมันมีแค่20
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีลานใหญ่เพื่อที่จะตากพลังหรือที่จะกลับฟอกล้างพลังให้มันกลายเป็นมงคลมากที่สุดเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็จะได้ใช้พลังที่เป็นอัปมงคล
ก็กลายเป็นว่า อยู่แล้วโดยตัวมันเองมาก็เป็นอัปมงคลอยู่แล้วโอเค
อันนี้คือความจำเป็นของลานหมิงถาง
ค่ะ
และอีกข้อหนึ่งต้องระมัดระวังเพราะว่าเราชอบอุปโลกลานหมิงถางเราเองเช่นเราเอาถนนเป็นลานหมิงถางเราเอาลานจอดรถเป็นหมิงถางเรา
เช่น อ๋อค่ะ
อันนั้นน่ะไม่ผิดสามารถทำได้แต่มันมีเงื่อนไขอยู่2อย่าง
ค่ะ คือ
คือลานหมิงถางต้องไม่เทราดต้องไม่เอียง คือเทน้ำลงไปเนี่ยมันจะต้องค้างอยู่มันไม่สมมุติถ้ามันไหลเลยไปทางนู้นเลยลงไปซ้ายลงไปขวาเลยแต่ว่ามันมีความเอียง
ยัง
ใช้ไม่ได้
พอรับได้อยู่อย่างเดียวคือเอียงเข้า เอียงเข้าเล็กน้อยแต่ไม่ใช่แบบว่าเอียงจนลาดชันนะ
เล็กน้อย ถูก
ค่ะ
ก็เหมือนฝนตกถ้ามันเอียงเข้าเนี่ยถ้ามันมาแบบพอปิ่มๆ
ค่ะ อ่า
ถือว่าปลอดภัย
หรือว่าไหลอย่างนุ่มนวล
แต่ถ้ามาแบบล้นทะลักเข้าบ้านเราอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็เป็นอัปมงคลนะเพราะฉะนั้นลานหมิงถางที่เป็นลานจอดรถหนึ่งก็คือต้องรักษาระดับอย่าให้ลาดเอียง
ค่ะ อืม อืม
ถ้าพอมันมีการลาดเอียงปุ๊บมันก็จะไม่คงตัวแล้วพลังมันไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้
อืม
ยิ่งโดยเฉพาะที่เทลงไปข้างหน้าเนี่ยพลังมันก็จะไหลออก
หมายถึงเทออก
มัน balance ตัวเองไม่ได้มันเลี้ยงตัวเองไม่ได้
คือตามปกติเนี่ยบอกเลยว่าถ้าโดยหลักการของการสร้าง ช่างเนี่ยนะคะช่างเนี่ย จะทำให้ลานหมิงถางของเราเนี่ยมักจะเป็นหลังเต่าเล็กน้อยนะคะ
เล็กๆ ใช่
คือนูนขึ้นมาเล็กน้อยเพื่อที่เวลาฝนตกแล้วน้ำไม่ขัง
ใช่
อันนี้คือโดยหลักการของการสร้างเนี่ยเขาก็จะต้องระบายน้ำให้เร็วที่สุดใช่ไหมเพราะว่าถ้าขังแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหานู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเวลาเขาสร้างโดยมาตรฐานเนี่ยเขาจะสร้างให้นูนขึ้นเล็กน้อยเพื่อที่จะให้น้ำลงสองข้างลงสี่ข้างเอางี้แล้วกัน
ใช่ ถูกต้อง ไล่น้ำออก อย่างนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่เป็นไรอันนี้นี่พอรับได้คือยืนแล้วไม่รู้สึกหรือว่าเดินขึ้นแล้วไม่รู้สึกว่ามันเอียงอย่างเนี้ยรับได้
อ่า พอรับไว้ ว่า ค่ะ อืมค่ะ
นะอ่ะวันนี้ก็เป็นความรู้สำหรับเรื่องหมิงถางนะใครกำลังเตรียมปรับปรุงก็จัดการให้มันได้ถูกต้องตามหลักแล้วกันเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่แล้วกันนะในตอนหน้าก็มีอะไรจะสอนมีอะไรจะแนะนำก็ค่อยๆว่ากันไป
ค่ะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ